หวัดดีเจ้า มาพบกับช่องสามพี่น้องสไตล์บ้านๆ แหมแล้วนะเจ้า วันนี้น้องก็จะมาอู้มาคุยกับกู้คนนะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าหยังก่อ มาอู้เกี่ยวกับ เปิ้นฮ้องว่าสิ่งตี้ประทับใจ๋ในตี้ทำงานของน้องนะเจ้า อันนี้ก็อู้เกี่ยวกับก๋านทำงานของน้องมาตั้งแต่คลิปก่อนๆ แล้วนะเจ้า วันนี้คลิปนี้ก็จะมาอู้ต่อนะเจ้า ว่าน้องทำงานนี่มาเมินขนาด 20 กว่าปี๋ สิ่งตี้น้องได้จากบริษัทนี้คือได้หลายสิ่งหลายอย่างตี้ดีเลยนะเจ้า ต๋อนแรกก๋านทำงานก็เป๋นปกติ เหมือนทำงานออฟฟิศทั่วๆ ไปประมาณนี้นะเจ้า ทำงานบริษัททั่วๆ ไปประมาณนี้นะเจ้า แต่ช่วงหลังๆ เนี่ยเจ้า เจ้าของบริษัทเปิ้นเป๋นคนตี้แบบว่า คนชอบทำบุญเนี่ยเจ้า ประมาณนี้นะเจ้า คนชอบทำบุญเข้าวัดเข้าวาอย่างประมาณนี้นะเจ้า เปิ้นก็เล็งเห็นหื้อพนักงานน่ะ แต่ก่อนพนักงานนี่นะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าเป๋นคน ป้อจายก็เป๋นกิ๋นเหล้าสูบบุหรี่อะหยังประมาณนี้นะเจ้า ช่วงหลังมานี่เปิ้นก็เป๋นห่วง เป๋นห่วงสุขภาพพนักงานอย่างนี้นะเจ้า เปิ้นก็เลยมีก๋านจัด เปิ้นฮ้องว่า ก๋านเข้าวัด เปิ้นฮ้องเข้าวัด เข้าวัดเข้าวาอะหยังประมาณนี้นะเจ้า เปิ้นก็ปาพนักงานเนี่ยเจ้า เข้าวัดปฏิบัติธรรม เปิ้นว่าอย่างนี้นะเจ้า เข้าวัดปฏิบัติธรรมนะเจ้า ไปนอน ไปอยู่ตี้วัด เปิ้นฮ้อง 3 วัน 2 คืนนะเจ้า ไปปฏิบัติธรรม คือไปปฏิบัติธรรมอย่างแต๊เลยนะเจ้า เหมือนเปิ้นฮ้องว่าน้องเขานี่ต้องไปฮับศีลแปดอย่างตวยนะเจ้า ไปฮับศีลแปด แล้วก็พัก เปิ้นฮ้องเหมือนแม่ชี เหมือนอะหยังตี้เปิ้นอยู่วัดอยู่อย่างหั้นแหละเจ้า เหมือนทุกอย่างเลยนะเจ้า กิ๋นข้าวก็คือ เปิ้นฮ้องประมาณแม่เจ๊านะเจ้า ต๋อน 11 โมง 1 แล้วก็แม่ค่ำนี่ก็เป๋นน้ำปานะนะเจ้า กิ๋นข้าววันละคาบ ก็คือฮับศีลแปดมากั๋นหมดเลยนะเจ้า ต๋อนไปวัดก็ไปฮับศีลก่อน ฮับศีล ฮับศีลแปดกั๋นทั่วหน้าทุกคน จากหั้นก็ปฏิบัติธรรมทุกอย่าง สวดมนต์ไหว้พระ ทำสมาธิอะหยังนะเจ้า เดินจงกรม ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะเจ้า เพราะว่าเปิ้นเล็งเห็นว่าจะทำหื้อพนักงานมีสมาธิ มีจิตใจ๋ตี้ดี แล้วมีเปิ้นฮ้องว่าเวลาต้อนรับลูกค้านะเจ้า ก็จะเป๋นกั๋นเอง ยิ้มแย้มแจ่มใส เปิ้นฮ้องว่ามีจิตใจ๋ตี้ดี ก๋านอู้ก๋านจ๋ากับลูกค้าก็จะเป๋นก๋านอู้ก๋านจ๋าตี้ดีเอนะเจ้า ประมาณนี้นะเจ้า เปิ้นเล็งเห็นไป เปิ้นฮ้องว่าเปิ้นดูกว้างดูไก๋ไปนะเจ้า แล้วก็พนักงานทุกคนนะเจ้า เปิ้นจะหื้อเฮาลดละอบายมุข ก็คือเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ อันนี้ก็อยู่ตี้ตั๋วเฮานะเจ้า เปิ้นบ่ได้บังคับนะเจ้า เปิ้นก็อยู่ตี้ตั๋วเฮาว่าเฮาจะทำหรือบ่ทำก็แล้วแต่ตั๋วเฮานะเจ้า ถ้าใผเข้า เปิ้นจะฮ้องเข้าโครงก๋านสองขา ขาเหล้าขาบุหรี่ แล้วเปิ้นก็จะมีเงินรางวัลหื้อกู้คนเลยนะเจ้า อันนี้ก็เพื่อเป๋นแรงจูงใจ๋อย่างประมาณนี้ แต่เปิ้นก็อยู่ตี้เฮานะเจ้า เปิ้นบ่ได้บังคับว่า คุณต้องทำ คุณต้องเข้า คุณต้องลดละเลิกหื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เปิ้นก็บ่ได้บังคับนะเจ้า เปิ้นก็อยู่ตี้ความสมัครใจ๋ของเฮานะเจ้า เปิ้นก็บอกเป๋นเข้าโครงก๋านลดละเลิกอบายมุขทุกสิ่งทุกอย่างอะหยังประมาณนี้นะเจ้า เปิ้นก็คือเล็งเห็นแล้วเปิ้นว่าพนักงานของเฮาก็จะต้องมีประสิทธิภาพ มีสุขภาพร่างกายที่ดี มีครอบครัวตี้อบอุ่น เปิ้นเล็งเห็นหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะว่าก๋านตี้เฮาหรือว่าพนักงานคนใดคนนึ่งตี้ไปเป๋นกิ๋นเหล้าสูบบุหรี่สำมะเลเทเมา มันก็ส่งผลไปเถิงครอบครัว เปิ้นกึ๊ดจาอี้นะเจ้า ทำหื้อครอบครัวอยู่บ่ม่วนบ่ดีอย่างเงี้ย แบบครอบครัวอยู่บ่มีความสุขอะหยังประมาณนี้นะเจ้า ลูกเต้าก็จะบ่มีความสุข ใผตี้ทำงานตี้นี่ก็คือเปิ้นเล็งเห็นเถิงครอบครัวตวยนะเจ้า หื้อลูกเมียหรือผัวหยังตี้บ้านอยู่ดีมีสุข สบายอกสบายใจ๋ ตี้เปิ้นฮ้องว่า ตี้ผัวหรือว่าเมียเป๋นคนดีอะ บ่กิ๋นเหล้า บ่สูบบุหรี่อะหยังประมาณนี้แหละเจ้า คือมันส่งผลในหลายๆ ด้านนะเจ้า ถ้าเฮาลดละเลิกอันนี้ได้ เฮาก็จะประหยัดก้าเหล้าก้าบุหรี่ เฮาจะประหยัดในหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง ก๋านคบเพื่อน ก๋านแอ่ว ก๋านสำมะเลเทเมา ก็จากตี้เฮาเป๋นคนจาอี้ ก็ก๋ายเป๋นค่ำมาก็ปิ๊กบ้าน ไปกิ๋นข้าวกับลูกกับเมียกับครอบครัว อบอุ่นขึ้นเหลือเก่าเน่อเจ้า จะบอกหื้อ น้องเขาก็เป๋นจาอี้ตลอดมานะเจ้า จ๋นเถิงปัจจุบันนะเจ้า ก็คือ อย่างน้องนี่เข้าตั้งแต่แรกเลยนะเจ้า เปิ้นเปิดก็เข้าร่วมเปิ้นเลยนะเจ้า ก็คือบ่กิ๋นเหล้าบ่สูบบุหรี่อะหยังสักอย่างนะเจ้า ก็คือบ่แตะสิ่งบ่ดี น้องก็ถือว่าเปิ้นก็หื้อสิ่งดีๆ กับเฮาตลอดมานะเจ้า เปิ้นก็ฮักลูกน้องกู้คน สมัยแต่ก่อนนี่พนักงานมีบ่นักนะเจ้า สมัยแรกๆ พนักงานมีพัน บ่เถิงพันเด้อเจ้า ใหม่ๆ เนี่ยนะ ทั่วภาคเหนือนี่นะเจ้า บริษัทนี้เปิ้นจะอยู่ภาคเหนือต๋อนบน สมัยแต่ก่อนนะเจ้า เปิ้นจะคุมแค่ภาคเหนือต๋อนบน พนักงานจะมีบ่เถิงพันนะเจ้า จะมีน้อยเดียวนะเจ้า แต่บ่าเดี่ยวนี้ปันป๋ายนะเจ้า ปันป๋าย แต่ผู้บริหารก็คนเดิม ช่วงหลังมานี่ก็จะเป๋นรอยต่อนะเจ้า ก็จะเป๋นคือเปิ้นอายุมาก เปิ้นก็จะส่งต่อหื้อลูกเปิ้นประมาณนี้แหละเจ้า แล้วอีกอย่างนึ่ง ก๋านเปลี่ยนแปลงในอนาคตของน้องเขาก็คือ เปิ้นจะนำบริษัทไปตังหน้าเรื่อยๆ นะเจ้า น้องก็บ่ฮู้ว่าก๋านข้างหน้าจะเป๋นจาใดเนาะเจ้า อายุก็นัก ก๋านทำงานจะเป๋นจาใดบ่ฮู้ข้างหน้านะเจ้า เฮาก็บ่สามารถบอกได้ บ่สามารถอู้ได้นะเจ้า ก็คือต๋อนนี้ก็หน้าตี้ของน้องก็คือทำงานไปเรื่อยๆ ทำต่อไป ถ้าเฮาคิดดีทำดี มันก็ดีสำหรับตั๋วเฮา มันก็ดีกับเฮาขึ้นมาเรื่อยๆ นะเจ้า แต่ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เฮาจะต้องมีงานสำรองรอเฮา คืองานตี้ทำหื้อเฮา เปิ้นฮ้องว่าจาใดอะ มีงานหลายๆ ด้านประมาณเนี้ยเจ้า อย่างน้อง อู้ง่ายๆ น้องเนี่ย มาเปิดช่องทำยูทูบ ถ้าวันใดวันนึ่งน้องมีรายได้จากการทำยูทูบ มันก็จะเป๋นเงินตี้ไปจ้วยเหลือครอบครัวได้แหมช่องทางนึ่งเนี่ยเจ้า ถ้าสมมุติว่าวันใดวันนึ่งช่องน้อง เปิ้นฮ้องว่าช่องยูทูบของน้อง ช่องสามพี่น้องสไตล์บ้านๆ เนี่ยเจ้า มันผ่านกฎผ่านเกณฑ์ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง รายได้มันก็จะเริ่มมีอะหยังประมาณนี้อะเจ้า มันก็คือ ถ้าวันใดวันนึ่งน้อง สมมุติว่าน้องบ่ได้ทำงานบริษัทงานประจ๋ำแล้วออกมา ก็น้องก็จะมีงานตั๋วนี้รองรับ อะหยังประมาณนี้นะเจ้า และอีกอย่างถ้าน้องบ่ได้ทำงานประจ๋ำ น้องก็จะมีโอกาสตี้จะทำช่องของน้องหื้อมันดีขึ้นมากกว่าเดิม อะหยังประมาณนี้ละเจ้า คือเฮาต้องหาช่องทางไว้ก่อนเพื่อรองรับ ยิ่งเฮามีอายุมากขึ้น เฮาก็ต้องหาในหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างมารองรับเฮานะเจ้า อย่างน้องก็มาถ้าเปิดช่องทำช่องยูทูบ ช่องสามพี่น้องสไตล์บ้านๆ และอีกอย่างน้องก็ไปทำสวน เริ่มลงทำสวนแล้วนะเจ้า ปี๋นี้ก็เป๋นปี๋ตี้สอง ก็วัดดวงกั๋นดูนะเจ้า ว่าปี๋นี้จะเป๋นจาใด จะรุ่งหรือว่าจะร่วง มีสองอย่างนะเจ้า <laughs> ก็ลองดูแหมนะเจ้า ลองดู ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องลองนะเจ้า ลองไปเรื่อยๆ นะเจ้า จ๋นตึกตี้ว่าเฮาบ่ไหวแต๊ๆ นะเจ้า ของทุกสิ่งมันต้องลองทุกสิ่งทุกอย่างไปก่อนนะเจ้า โอกาสคนเฮาอะ มันมีตลอด อยู่ตี้เฮาจะคว้าหรือบ่คว้า อย่างประมาณนี้มากกว่านะเจ้า อย่างตี้น้องมาทำตี้นี่ใหม่ๆ น้องก็บ่กล้านะเจ้า บ่กล้า บ่กล้าแม้แต่จะเอาหน้าตั๋วมาอู้ออกกล้องออกหยังประมาณเนี้ยเจ้า จะบ่กล้านะเจ้า ก็จะใจ๊แค่เสียงตั๋วเก่า อู้ตั๋วเก่าพากย์ประมาณนี้ละเจ้า หลังๆ มาน้องก็กึ๊ดว่า ในเมื่อเฮามาทำตรงนี้ เฮาก็ต้องกล้าแสดงออก กล้าตี้จะทำ กล้าตี้จะหื้อคนหันเฮา ว่า อ๋อ ช่องนี้ ช่องสามพี่น้องสไตล์บ้านๆ เป๋นคนนี้กา หน้าต๋าจะอี้ เสียงจะอี้ อย่างประมาณนี้นะเจ้า น้องก็เลยกึ๊ดว่า ทำจะอี้ดีกว่า ทุกคนจะได้ฮู้ จะได้หันเฮา แล้วจะคือ จะได้ เปิ้นฮ้องว่าจะใดนะ เปิ้นจะชอบบ่ชอบก็อยู่ตรงนี้นะเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะเจ้า ใผจะชอบบ่ชอบเฮา มันก็อยู่ตี้เปิ้นฮ้องกำอู้กำจ๋าของเฮา แล้วก็ก๋านทำคลิปทำอะหยังของเฮาตวยนะเจ้า คนจะชอบบ่ชอบเปิ้นก็ดูหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างไปตวยกั๋นนะเจ้า อันนี้ วันนี้คลิปนี้น้องก็มาอู้กับกู้คนเต้าอี้ก่อนเน่อเจ้า ต๋อนนี้ก็ฮู้สึกว่ามันดึกไปแล้วนะเจ้า ไว้จะใดคลิปหน้าน้องจะมาต่อแหมเน่อเจ้า วันนี้ก็ปะมาอู้มาคุยกับกู้คนเต้าอี้ก่อนนะเจ้า และน้องก็ขอขอบคุณนักๆ ตี้กดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามหื้อน้องตลอดมา เอ็นดูน้องตลอดมานะเจ้า แล้วก็ขอขอบคุณและขอทุกคนจ้วยติดต๋ามช่องสามพี่น้องสไตล์บ้านๆ ต่อไปนะเจ้า ขอบคุณเจ้า